โอเค guys <laughs> สวัสดีนะครับ ผู้ที่โดนภูเขาไฟระเบิดอัดตัว แล้วก็ตายทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ฉันคิดชื่อไม่ออกแล้ว เกมมิ่ง อันนี้พูดจริงนะครับ no joke นะ เราเล่นมุกเกี่ยวกับนักทำอุปกรณ์มาประมาณ 10 กว่าคลิปแล้วนะครับ และในครั้งนี้ผมคิดไม่ออกแล้วจริงๆ ถ้าเกิดใครครับผมอยากได้ชื่อใหม่ๆ เอาไว้ตั้งชื่อลูกนะครับสำหรับคลิปนี้นี่ต้องเสียใจด้วยมากๆเลยนะ เอาไว้ดูในอัปเดตหน้าแล้วกัน so sad ในวันนี้ผมจะไม่เกริ่นตัวนานนะครับ เพราะว่าอัปเดตในครั้งนี้ใหญ่มากๆนะ แล้วคุณเบลจะต้องลำบากตัดต่อคลิปนี้ด้วย ก็เลยแบบว่าไม่อยากจะอัดคลิปนานเท่าไหร่นะครับ รู้สึกสงสารกับผมเงินเดือนก็ยังไม่ได้ให้เพิ่มเลยนะ very sad แต่ในวันนี้ผมเราครับอยู่กันใน Wacky Wizards อัปเดตในครั้งนี้เนี่ยเป็น VOLCANO UPDATE นะครับ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับภูเขาไฟแล้วก็เป็น Live Event ด้วย
Wow.
ถามว่าผมทัน Live Event ไหม No ถึงแม้จะไม่ทันรอบ Live Event นะครับ แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมช่างหัวมันนะ เอาเป็นว่าเรามาเล่นรอบธรรมดาก็ได้ รู้สึกว่าเขาน่าจะเพิ่มบอสตัวใหม่หรือเปล่า <laughs> คุณผู้ชมเห็นไกลๆตรงนั้นไหม มันเขียนว่า Volcano Event จะเกิดขึ้นกับผมในอีก 4 นาทีเว้ย
อืม
มันจะเป็นอีเวนท์ที่เกิดขึ้นทุกชั่วโมงนะครับ เหมือนกับCyclops Invasion ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้แม่งโดน pause ไปแล้วนะครับ
Nope.
กลายเป็นว่าเขาเอา Volcano Event เข้ามาแทนนะ แล้วพอเราทำเสร็จเนี่ย มันก็น่าจะเหมือนกับอีเวนต์ก่อนนะครับ ที่เขาจะให้ingredient อันใหม่ให้กับกู โอ้ นี่ผมเพิ่งสังเกตเขาแม่งแบบขยายโต๊ะให้แม่งยาวมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ <laughs> oh my god เนี่ยผมโต๊ะแห่งความเทพทรูนะครับเขาเอามาตั้งแบบพิเศษเลยเว้ยแบบว่า โอ้โห นี่โต๊ะสำหรับคนบ้านรวยสำหรับใครบ้านไม่รวยก็จะเป็นแบบว่านี่โล่งๆแบบนี้เลยอะไรเนี่ยอีเวนต์มาแล้วเหรอวะ โอเค กด yes นะคุณผู้ชมครับอีเวนต์มาแล้ว <laughs> อีเวนต์มาแล้วเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวอีเวนต์มันบอกว่าเหลือเกือบ2นาที แล้วทำไมมึงให้กูกด yes วะ ดูสิคุณผู้ชม มีคนไปรอเขาดาวเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วนี่อะไรวะเนี่ยมนุษย์ถั่ว ใช่คุณผู้ชม มนุษย์ถั่วก็ผมก็มารอเขาดาวกับเรานะ แม่เจ้า มาแล้วภูเขาไฟมาแล้วคุณผู้ชม นี่ครับผมคุณผู้ชมครับ นี่จะถือว่าเป็นเหตุการณ์สุดท้ายนะครับ ที่เรานั้นจะมีชีวิตว่านั่นเกิดอะไรขึ้นภูเขาไฟก็จะระเบิดตุ้มแล้วพวกเราก็ตายหมด map เลยเราเล่นนะครับ โอ้ท้องฟ้าเปลี่ยนสีเว้ย นี่นายทำอะไรลงไปอ๋อทำไมลงไปวะ เอาอีกละเนื้อเรื่องใหม่แล้วคุณผู้ชมครับ ผมขี้เกียจอ่านเนื้อเรื่อง ฉันเพิ่งจะกลับมาแค่นั้นเองมิสเตอร์ริชจะกลับมาอีกรอบนึงอย่างนั้นเหรอ มันเป็นบอสใช่ไหม การกลับมาของมิสเตอร์ริชโอ้โว้โว้ว้าว ว้าวภูเขาไฟมันพ่นออกมาเป็นถั่วคุณผู้ชม โอ้ไม่ภูเขาไฟกำลังระเบิด ใช่แล้วเนี่ยกำลังระเบิดเลยนะครับ แล้วแม่งดูคนแบบบินไปบินมาตรงนั้นสิ ผมอยากให้เขากับผมโดนไอ้ลูกถั่วโอ้ my god wait what เล็งแบบล็อกเป้าคุณผู้ชมภูเขาไฟเล็งฉันแบบล็อกเป้านะครับ ลองโดนแบบสักเม็ดหนึ่งดูดีไหม สักเม็ดหนึ่งคุณผู้ชม เฮ้ยสบาย damage ไม่เยอะสบายครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวดิทำไมไอ้พวกที่เหลือมันรู้สึกดูชิลจังเลยวะ เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ คือแบบมีกูโดนอยู่คนเดียวอะ ที่เหลือแม่งโคตรชิลอะมันคืออะไรวะ กูงงอะไรเนี่ยให้เรานะครับไปแตะที่ cannon ก็ผมเพื่อเป็นการยิงเราออกไป คือ มันต้องการคนเสียสละ คือเราจะต้องไปบูชายันตัวเองเหรอว้าวบูชายันตัวเองครับคุณผู้ชมครับเพื่อทำให้ภูเขาไฟสงบ กูตายเลย <laughs> แล้วคือกูตายเลยสงสัยต้องบูชายันตัวเองอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมยิงไปเลยใช่แล้วในโลกนี้ต้องการคนเสียสละโอเคกูตาย2รอบแล้วภูเขาไฟมึงต้องหยุดถล่มได้แล้วนะจริงๆหยุดถล่มยังหยุดถล่มแล้วคุณผู้ชม easy live event GG เอ้า เดี๋ยวดิมันไม่ได้ผลแล้วที่กูตายไป2ชีวิตนั้นมันคืออะไร เวทวัดอะไรนะครับพื้นจะเปลี่ยนเป็นลาวาอย่างนั้นเหรอกระโดดลงไปที่ไข่เร็วกระโดดลงไปพี่มึงกระโดดขึ้นไปที่ไข่เร็วนี่มันไข่ดาวคุณผู้ชม ว้าวพื้นกลายเป็นลาวาโอ้ ทำไมคนอื่นเขาไม่ตายอ่ะมันมีแค่แบบคนครับผมที่เข้าร่วมอีเวนต์หรือเปล่าถึงจะมองเห็นแบบนี้ส่วนคนที่ไม่ได้เข้าร่วมอีเวนต์นะครับเขาจะแบบว่าไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยเว้ยโอเค ให้เรานะครับบูชายันตัวเองอีกรอบหนึ่งใช่ละโอเคบูชายันตัวเอง yes ไปเลยชีวิตที่3ของฉันเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเราต้องบูชายันตัวเองอีกรอบหนึ่งเว้ย ไปเลย yes ชีวิตที่4เนี่ย ฮะมันจบแล้วหรือยังดูมันออกมาอีกรอบนึงแล้วการบูชายันไร้ผลและถูกทำลาย ว้าว โห นี่มันอะไรวะเนี่ย มนุษย์ถั่ว มันเป็นตัวอะไรอ่ะ ชื่ออะไรว่า Bean Titan ว้าวคุณผู้ชม Attack on Titan ภาคใหม่คุณผู้ชมครับ แม่เจ้าโอ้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 เวทวัดมันยิงถั่วมาหาผมเว้ยเราต้องทำการ ผสมยานะครับแล้วก็ยิงใส่มันอ้าว my gosh stop ให้กูผสมยาก่อนสิ นี่ยิงไปยิงไปว้าวว้าว a lot of damage <laughs> ว้าวกูต้องยิงกี่รอบวะเนี่ย stop stop หยุดยิงถั่วมาหากูดูด อะไรเนี่ยฉันต้องยิงแบบนี้ไหมมีอะไรให้ฉันกระโดดด้วย stop <laughs> อย่าทำแบบนี้เลยมันโหดร้ายเกินไป ดื่มยาที่ทำให้กูบินได้นะครับเรื่องพวกนี้มันน่าจะหมดไปเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูปรุงยาสูตรอื่นก่อนดีกว่าเอาเป็นstop นี่ทำแบบนี้รวดเร็วกว่าเห็นไหม โคตรเสถียร เลิกปาถั่วใส่ฉันสักทีเอาล่ะผมว่าผมจะไม่สนแล้วคุณผู้ชมผมจะให้เพื่อนเรานะครับจัดการมันจนกว่ามันจะตายนะครับผมขี้เกียจทำแล้วเว้ยนี่เลือดมันเหลือแค่70แล้วยังไงยังไงเราก็ได้ของฟรีนะครับของฟรีจากแรงเพื่อนผมชอบมากเลยเว้ยวิใจเย็นนะมันเป็นซอสมะเขือเทศด้วยนะเว้ยเนี่ยตายแล้วว้าวอุ้ยอย่าเพิ่งโจมตีกู เรียบร้อยผมได้แบตช์มาแล้วคุณผู้ชมผมคิดว่าผมน่าจะได้อุปกรณ์แบบใหม่มาแล้วถ้าเกิดผมไม่ได้นะครับผมจะกรี๊ดเพราะว่ากูต้องรออีก1 ชั่วโมงนี่ไงได้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูของที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจาก live event ที่เราจะได้ EGGCANO มาแล้วเนี่ยเรายังจะมีของครับผมที่จะต้องเติมเอานะไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์คู รอนใช่อ่านยากมากนะครับแล้วก็มีถังทำอุปกรณ์รูปแบบใหม่ครับผมราคา 6,000 Robux นะครับเวอร์ชัน limited ด้วยถ้าเกิดคุณอยากได้นะครับ2อย่างนี้แค่ 9,000 gem ถือว่าถูกมากๆกูอยากตาย 1,600 Robux เลยเหรอ อ่ะ ราคาแพงมากเกือบเลอตะกี้ว้าว 1,600 Robux ว้าวซื้อไปเลย equip นี่มันไงโหหล่อเท่ นี่หล่อเท่เอาล่ะคุณเบลได้เวลาทำ insert สวยๆอีกแล้วโอ้ สุดยอดมาก 6,000 Robux กูว้าวคุณเบลทำสวยๆนะเว้ยถ้าทำไม่สวยผมหักเงินเดือนจริงๆนี่สวยสุดยอดไปเลยใส่เพลงแบบ epic ด้วยเอาล่ะพอก่อนอันต่อไปนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องซื้อเดี๋ยวตะกี้ครับผมมีคุณพึ่งสุดใจดีนะครับโรสเขาเอายาอันนี้มาให้ผมดื่มเว้ยมันเป็นยาอะไรวะ ถ้าเกิดกินแล้วมันจะเหมือนเธอหรือเปล่าแล้วเธอก็ผมก็โดน <laughs> โต๊ะหนีบนะครับแล้วเธอก็ตายค่ะตรงนี้อย่าลืมที่จะกดไว้อะไรให้กับเธอด้วยลองกินดูนะครับ ว้าวเราจะเป็นเหมือนเธอเลยว้าวนี่อะไรวะเนี่ยมีลาวา กูละลายโรส โรสโรสอยู่ไหนวะนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ นี่ลาก่อนนะ ตะกี้คุณทำอะไรผม ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเรานั้นแก้แค้นสำเร็จแล้วละกันเดี๋ยวเราซื้ออันนี้เพิ่มคุณผู้ชมครับมันเป็นingredient รูปแบบใหม่เลยนะถือว่าเป็นวัตถุดิบเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเป็นอุปกรณ์เลยที่ผมบอกนะครับว่าอัปเดตนี้นี่เขาเพิ่มเข้ามาเยอะซึ่งมันเยอะจริงๆนะเว้ยประมาณว่าคราวนี้นี่ผมมี2 ingredient ที่จะต้องรีวิวเลยเนี่ยแต่ผมนะครับจะรีวิวอันที่มันเด็ดๆก็พอนึกออกไหมถ้าเกิดรีวิวทั้งหมดนั้นกูตายพอดีไม่ไหวคุณผู้ชมไม่ไหวเดี๋ยวลองดูแบบพื้นฐานก่อนละกันถ้าเราเอาEGGCANO นะครับ ไปผสมออกมาดู เราจะได้อะไรวะ อันนี้เป็นแบบพื้นฐานเลยนะ <laughs> ได้มาเป็นแบบมือกูเป็นถั่วนะครับเป็นถั่วลาวาไร้ค่ามากอันนี้ตัดทิ้งเดี๋ยวมาดูทางฝั่งของการเสียเงินกันบ้างนะครับถ้าใส่อันนี้ลงไปโอ้สองอันนี้มันผสมกันได้ด้วยเหรอวะ Red Button ว้าวปุ่มสีแดงคุณผู้ชม มันคืออะไรวะ กินไปดู อะไรวะเนี่ยอย่ากด <laughs> มันคืออะไรวะเฮ้ยกดไม่ได้เว้ยต้องทำยังไงวะหรือว่ากูต้องเดินชนรถ ปุ๊บ อะ ปุ๊บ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 เฮ้ยเราต้องให้คนอื่นกดเปล่าเฮ้ยเธอกดปุ่มหน่อยกดปุ่ม บอกให้กดปุ่ม กดยัง กูบอกให้มึงกด โรสกดปุ่ม สุดเซ็ง มันสุดเซ็ง สุดเซ็งจริงๆกดได้ไหมกดได้ไหมตะกี้กูกดได้เฮ้ยตะกี้กดได้ วู้ โอเคโอเคสุดแจ่มเลยสุดแจ่มเลยอันนี้เอาไว้แกล้งคนอื่นได้อะไรวะเนี่ยเจ้าพวกถั่ววิเศษเนี่ยผมโคตรเซ็งเลยกูกดถั่ววิเศษนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะระเบิด มันจะระเบิดเร็วๆนี้สมน้ำหน้ามึงสมน้ำหน้านะครับคุณผู้ชมกูเกลียดถั่ววิเศษดูไอ้ถั่ววิเศษมาเดี๋ยวเรามาลองดูครับผมถ้าเราเอาส่วนผสมแบบเพียวๆเลยเนี่ยมันคืออะไรอยากรู้เหมือนกันถ้าเรากินไปปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้น หา จู่ๆกูกลายเป็นที่ทำอุปกรณ์แป๊บนึงนะ <laughs> แม่งปรุงสดๆได้เลยเหรอ ว้าวปรุงสดๆได้เลยแดกสดๆตรงนี้ได้เลยโอ้เหมือนเป็นที่ทำอุปกรณ์เคลื่อนที่คุณผู้ชมแล้วตอนนี้กูกลายเป็นยาจกเว้ย ที่ทำอุปกรณ์เคลื่อนที่คุณผู้ชม ว้าวเราให้คนอื่นเขาแบบโยนอุปกรณ์ลงไปในนี้ได้ไหมผมคิดว่าไม่น่าได้นะครับน่าจะมีแค่เราคนเดียวที่สามารถโยนอุปกรณ์ลงไปในนี้ได้ใส่นวมลงไปแล้วก็ใส่ EGGCANO ลงไปเว้ยอันนี้ถือว่าเป็น สูตรหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะครับผมไปดูมา เสร็จปุ๊บลองดื่มเข้าไป นี่ เดี๋ยว มึงไม่เอาไอ้ไหที่อยู่บนตัวกูออกไปด้วยอะ Boxing Potion นี่ คือมันจะใช้ตีนแทนด้วยคุณผู้ชม <laughs> ตายโคตรเร็ว <laughs> ตายโคตรเร็วเลยอะมีใครคนไหนที่ใช้นวมบ้าง นวมสู้กับยังไงตีนเพลิงกู ถือว่าดีมากนะครับอันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆครับผมเกี่ยวกับอัปเดตในครั้งนี้เว้ยเอาล่ะคุณผู้ชมตะกี้ไปเจอสูตรยานะครับแบบว่าเอาใจสำหรับใครคนไหนที่ชอบ bee swarm และอยากจะกลายเป็นผึ้งใน bee swarm ในชีวิตจริงนะครับใส่ตัวเองลงไปนะใส่ honey ลงไปแล้วก็ใส่ EGGCANO ลงไป เราจะได้มาเป็น Fire Bee พอเรากินนี่ครับเราจะกลายเป็นผึ้งจาก bee swarm นี่มันไงคุณเบลอย่าลืมใส่เพลงของ bee swarm ด้วย นี่กูต้องรีบรีวิวแล้วคุณผู้ชมมันจะเกิน20นาทีแล้วเดี๋ยวคุณเบลด่ากูเอาละรีวิวอีกอันนึงแล้วกันคุณผู้ชมใส่อันนี้ลงไปนะครับแล้วก็ใส่ไดนาไมต์ลงไปนี่เราจะได้ออกมาเป็น cannon อันนี้ถือว่าน่าสนใจครับคุณผู้ชมเป็นยาสูตรพิเศษนะครับถ้าเรากินไปปุ๊บเราจะกลายเป็นปืนใหญ่เว้ยซึ่งถามว่าเรามีหน้าที่อะไรมีหน้าที่นะครับรอก็ผมจนกว่าคนอื่นนะครับจะมากดคลิกที่เราแล้วเราถึงจะยิงคนอื่นได้ ซึ่งกูต้องรออีกนานแค่ไหน ไม่รู้ สงสัยกูต้องพึ่ง NPC แล้ว มาวินมานี่เร็ว อ่ะ มาวินดื่มไปหน่อย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันนั้นเจ๋งมากๆ แล้วกดคลิก มันไม่ได้ มันต้องเป็นที่ตัวคน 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 ต้องเป็นที่ตัวคน เฮ้ย ได้อยู่ เปิดวัด ได้อยู่ แล้วมึงไม่ยิงกูออกไปวะ ปืนใหญ่ไม่งยิงกูออกไปไม่ได้ โอ้ god สนุกกันมากไหมมึง อย่างนี้แหละ สนุกสุดๆแล้วคุณผู้ชมครับ เจ้าหมอนี่ก็ติดบักเหมือนกับผม <laughs> สรุปไม่ได้ไปไหนละ ปืนใหญ่ติดบัก <laughs> สุดยอดกูชอบ กูชอบ โอ้ my god เอาล่ะคุณผู้ชมคลิปในวันนี้มีแค่นี้ก่อนนะครับ ผมถือว่าอัดมานานพอสมควรเลยทีเดียว เอาไว้ถ้าเกิดอาทิตย์หน้านะครับ อัปเดตมันแห้งๆแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมารีวิวของเก่าแล้วกัน วันนี้ไปละ บ๊ายบาย